เรียบร้อย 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 สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกบสายป่าได้อยู่ที่บึงสารคำ บ้านหวานครับตำบลบ้านหวานอำเภอทบจังหวัดหนองคายครับ มื้อนี้มาอยู่ท่ามกลางผู้สาวครับพี่น้องครับ มีแต่ผู้สาวอ่อยต่อยครับ มีแต่ผู้งามครับร่วมอายุกันแล้วน่าจะเป็นพันปีนะครับว่า นี่ในของแท้คือมื้อนี้ครับเพิ่นได้มาลงบัตรครับลงป่าครับบัตรละหนึ่งร้อยบาทครับเดี๋ยวเรามาถามรุ่นกันว่า อ่าผู้สาวครับผู้สาวใหญ่นะครับเพิ่นจะได้ป่าบ่ครับผม <laughs> เอาขอเสียงผู้สาวใหญ่นะครับ เนี่ยครับของแท้ครับแกครับ ทางไหนได้ป่าใหญ่ครับวันนึงนี่ครับ โอ้กำลังคุมมาป่าใหญ่เนาะ โอ้น้ำเลิกไปว่าท่านครับ น้ำเลิกน้ำเลิกไปว่าท่านไปว่าท่านครับ นะ กำลังคุ้มกำลังคุ้มอยู่ <laughs> ครับผมลุยน้ำลุยตมครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศแบบใกล้ชิดครับ
บรรยากาศเย็น
ครับ มาจากช่องกบสายป่าครับผม มาเบิ่งแบบเบิ่งแบบใกล้ชิดครับผม อาโยครับโยครับปะโดเขาแล้วครับเนี่ย
เราก็ดูเราตำก็
อ่ารุ่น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  เอามีดครับผมอ่าทั้งพี่ครับทั้งพี่ครับอ่าทั้งพี่รุ่นครับรุ่นทั้งพี่ครับ เอาเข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 าต้นหน้าต้นตา ต้นหน้าต้นตา <laughs> คนละตัวครับคนละตัว อะไรปลาขาวครับโอ้แต่ว่าบ่ได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะใส่ไงครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วเร็วถ่ายถ่าย ตัวน้อยต่างหากเอาเอาตัวใหญ่
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยไปถือของผู้นั้นครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว นี่ตัวที่ตัวตัวที่ออกกระดุงตัวนี้ครับไปแล้วไปเข่าตัวพุ่นนะครับ
แล้วว่าป่าเพิ่นเนาะเพิ่นละหมานคือเก่าเนาะ
นี่อุ้ยพี่น้องครับเห็นไหมครับเนี่ย ตัวใหญ่เลยครับอุ้ย เห็นคือเก่าครับ หมุนหน้าหมุนหลังวานรถเข็นเนาะ <laughs> วานรถแมคโคร หมุนไปหมุนมาอยู่ว่ารถแมคโครอยู่นี่เว้ย ขั้นขั้นตวนมานี่แม่รถมันบ่เนี่ย เฮ็ดโจโลอยู่น่ะ ใส่เบิ่งด้วยหันเบิ่งหน้าด้วยนะ <laughs> โอ้ยบ่แม่นกระดุมเพิ่นก่อหนามครับ เออกระดุมก่อหนามมันก็เลยอันมุดไป อันปวดหนามออก โอ้จะแม่นสำบายคักนอทานังครับสองอันมุริบัตนี่ ประโดเขาแล้วครับเนี่ยผมไล่ไปนะยกไปครับยกแม่ ฮึบ ฮึบ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ้งทางพุ่นครับไปเบิ้งทางพุ่นคือส่งดินตามตามนะครับ เป็นว่าหมานวะครับ ครับปลาโดใหญ่ครับเขา โอ้ย คืออันนี้อันนี้หมานหมานนี่ครับนี่ครับปลานิ่นโอ้โหหมานครับหมานหมานหมาน ไปไปเบิ้งเลยครับไปไปเลย โอ้ยครับ อ่ะ เราต้องกระโดดครับ อุ้ย เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไล่เขาไปให้ครับ ทั้งนี้เป็นยังไงครับหมานไหมครับนี่ พอได้อยู่นะครับเนาะ คุ้มคุ้มค่าบัตรหรือเปล่าครับนี่ เอาเมื่อครับเมื่อ <laughs> นี่ครับบัตรหนึ่งร้อยบาทครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไกลๆกันว่า หมานไหม โอ้ยได้เห็นกันครับได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยแตกซัวๆครับ อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาโดครับปลาโดปลาชะโด ปลาชะโดครับ
ขี้หิน
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้มันกัดกระดุ้งไว้ไหมครับพี่น้องครับ
ขาดด้วยนี่ ขาด
โอ้มันกัดกระดุ้งนะครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ยขาดโลอยู่ประมาณสักแปดขีดนะครับ
โอ้ยขาด
โอ้ยกัดจะมันกัดขาดกัดเนี่ยนะครับเนาะสมก็เป็นปลาโดยดีนะครับ มันไหนแยกเป็นอย่างแยกเท่าไหร่ ห้องแห้งข่อยเตือนเนี่ย โอ้ย ข่อยละเตือนบาทหนึ่ง <laughs> ข่อยละว่ามันปีงจับหมูเจ้า <laughs> ห้องไปตาเหลือหมกหกไก่เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปหมองพูนครับพาไปหมองสุดๆเลยครับ เพราะว่า ป่าก็คือติดอยู่ครับแต่ว่าติดห่างๆครับบ่ท่านได้แบบ คนคนถือว่าคนยังบ่หลาย สุปีนี้เป็นพันครับปีนี้คนน่าจะประมาณสามสี่ร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยไฟสวยครับไฟสวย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 ครับไฟสวย ไฟสวยครับ โอ้ย นี่นี่ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกัน ทางพี่ทางพี่ตัดได้แล้วครับทางพี่ โอ้ยใส่สวยครับ ลงของเรียบร้อยหมานแล้วครับหมานแล้ว อันนี้คือหมานของแท้ ต่อมาให้ลงของในประกาบานบ่ ของแท้